นินไง
เออเคยเจเจ
บ้านทอมสัน
มันหลอนไอเนี่ย
โอ้โหแข่งแข่ง
ก็นินไง
ดันแข่งดันแข่ง
ไม่ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่ด่านนี้ใช่
แข่งเมื่อวานแข่งเมื่อวานแข่งเมื่อวาน น่าจะมีล็อกเครื่องครับผมผมได้ยินเสียงล็อกเครื่อง
ด่านไม้น้อยไอ้เหี้ย
มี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 
มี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  เสียงตัวนี้ตัวอะไรวะ
เราตู้ไง เฮีย Docter
ไม่โดนพี่ น้ำมันติ
มันมันอันตีแล้วเหรอพี่
ยังนะยังเนี่ยกำลังชาร์จ
ยังยังยังกำลัง มากำลัง
แอร์กิด
เดินคนเดียวคุมอยู่จ้ะ
มาบ้านใหญ่มาบ้านใหญ่
รอตู้
ผมผมอยู่
เอ๊ะ
มันได้ปั่นนะ
เฮ้ยมีคนโผล่มา
ไม่มีรูนไหมครับ
อ่าผมยังหาเครื่องแตกไม่ได้เลยครับพี่
การกันเนี่ยข้างหน้ามันใหญ่เนี่ยครับ
โอเคครับ ฟุกกระโดดลงไปแบบแบทแมน
มา
มีรถปะเจ
มีครับ
อ่าเดี๋ยว เดี๋ยวค่อยหาปั่น
ลู่หลับ
มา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 
ตามกูมาสินะ
เออสี่เจ็ด
พี่จะหารุนแล้วได้พี่
please
เนี่ยวิ่งอยู่เนี่ย
ทำไมรุนเบาจังวะขั้นหนึ่ง
โอ้ยเยียบ ปิง ว่าหมู
มา
เหลือ perk เดียว
โนวันดิเพื่อนอะ
เอาได้
ผมว่าน่าจะกั้นหน้าต่างปะไม่รู้ดิเดา
ไม่ไม่ไม่กันไม่กัน
ไม่เจอว่ะโนวันอยู่บนบ้านไหม
ไม่เอาผมไม่เอาผมแล้วไม่เอาผมแล้ว
ไม่แน่ใจ
ไม่เอาไม่เอาแล้ว
โนวันเกิดแล้วพี่
ไม่ใช่แหละ
ไม่
รูน รูนนี่ว่ะ
ไม่ได้ฟื้นไม่ได้
โนวันเจอเยอะเกิน ไม่เจอไม่เจอไม่เจอ เกิดล่างไหมวะเออไม่ใช่แหละเกิดเกิดเกิดที่บ้านไหมครับ
อุ๊ยเห็นกู
โซนเครื่องอันติ
ไม่โดนไม่โดนพี่
มีหัวหมูนะ
โอ้
อืม
หัวหมูกั้นเครื่องรูน
ไปปั่นเครื่องอื่นแยกแยกเลยก็ได้
ไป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 บ้านบ้านบ้านเล็กก็ได้ไป
ตามผมซ้ำซ้ำเลยซ้ำเลยซ้ำเครื่องเลยพี่ซ้ำเครื่องเลย
ซ้ำอยู่
โอ้ยพับไม้ไม่ได้สวยแล้ว ยัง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 
อะไรวะ
โอ้โหโดนช็อต
ปักเออนี่ปักจริง
ตอนนี้ปิ้งอยู่
รูนรูนรูนอยู่อยู่ในบ้านใหญ่
พี่แข้งอ่ะ
แกทันไหมพี่
กำลังพังอยู่ กำลังพังอยู่
โอเคพังเลยพี่พังเลยผมรอด
พังเลยพี่พังเลยพังพังเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปปั่น บ้านเล็ก
เหี้ยชุดกูโคตรเนียน ยัดเข้
เจอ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  Nia ที่วิ่งอยู่อะ
ยัดเข้ชุดกูโคตรเนียน
ไม่เห็นครับจริงจังเดี๋ยว
เออไม่เห็นกูเดินผ่านกูด้วยเป็นไงล่ะสุดยอดสัตว์ไอ้เหี้ยชุดนี้ เหี้ยหัวหมู
อีกเหรอ
เดี๋ยวผมไปหาเครื่องแตะแล้วเดี๋ยวเอาเอาแฟดเอา Flashbang มาส่งให้
ขั้นไหนวะเนี่ยทำไมมันอ๋อพี่เซียนปั่น
พันสามพันสาม
ขั้นสามใช่ไหมไอ้รุนก็ขั้นสามป่ะ
เออเออ สามล็อกเครื่องละสาม
โอ้ไม่ได้อีกต้องอันนี้ก่อน
กลับกลับ
สะบัดก่อน
กลับกลับกลับ ผมไม่ปั่นเข้ามาเลยกาผมปั่นเครื่องขวากลางแม่ใกล้สี่
โอ้โห
ครับ
อันติ
พี่ปั่นอยู่
แต่
ตัวตัวดอ
ตามผมผมเล่นแมทเทพขวาบน
อ๋อนึกว่าจะมานี่กระโดดตัว
พี่มีตันตู้ไปเดี๋ยว
ลำบากไอ้ครับ Docter แต่ว่ามันเช็คไง
ใช่จะเช็คนะ
ไหนอะตู้ไหนจะไปตู้ไหน
อยู่ในตู้เดียวปะ
ผมมา
เจเจเจ
ไปตู้นี้ล่ะ
ผมมาบ้านเล็กผมมาบ้าน
เจ๊
ผมออกมาแล้ว
เล็กผมมาบ้านเล็ก
เจ๊
เออ ไปไปไปไม่เล็กก่อนนะไปไม่เล็กก่อน มันเลยออฟอยู่มันเลยออฟอยู่
อุ้ยโดนตีฟรี
ผมผมต้องแก้อันนี้ก่อน
ไม่โดนกูไม่โดนได้ไงเนี่ยตีกูไม่เคย <laughs> ไม่เคยมีใครตีกูโดนเลยสัตว์เนี่ยพี่
อยู่หอมอยู่หอมอยู่หอม เดี๋ยววิ่งไปเดี๋ยววิ่งไป
โอ้ยเฮียเดี๋ยวมันเล็กเลยพี่นี้ละ ขั้นสาม
โอเคเจมาแล้วเจมาแล้วเจมาแล้วเอา ระวังเจอนะ <laughs> ทางเดียวกันเลยก็ ต้องต้องต้องรอต้องรอมันเข้ามา ต้องรอต้องรอ
เพราะมันไม่เห็นผม
โอเคออกออกฉีกเลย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 ฉีกฉีกฉีกไปเลยฉีกไปเลย
ทีละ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 
อันเฮียวเปล่า
ฮิวครับฮิว
อันตีล่างตีล่างตีอันตีอันตีอันตี
โดนโดนพี่โดน กันไปกันไปก่อนกันไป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 ก่อน
ไม่ไรไม่ไรมันไม่ไรพี่นะ
ไม่ผมไม่ผม
ชื่อเพื่อนพี่ชื่อเพื่อนขวากลาง แล้วไล่ไล่ไล่ตัวไหนตัวหนึ่งสักคน
เอาผมนี่แหละ
อ่ะคนร้องคนร้องคนร้อง
เอา เอาฉีกไปปั่นบนบ้านเลยก็ได้ครับถ้าเครื่องงานปั่นไม่ได้
ครับ ปั่นได้พี่ มันลากกันมาใส่กันไงพี่เลยปั่นไม่ได้เมื่อกี้นะ ปั่นกันปั่นกัน
ครับ
หัวหมุนติดแล้วนะมือบากเลือดท่วมใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
โอ้โอ้ติดติด
กลางล่างมีเครื่องไหมพี่
การล่างไม่มีเมียซ้ายล่าง
มีซ้ายล่างใช่ไหมงั้นปล่อยแล้ว
แขวนขวาบน
แปลว่าซ้ายแปลว่าซ้ายบนมีเครื่องงั้นปั่นขวาบน เนี่ยตรงคนแขนเนี่ยแหละ
มันตีแน่
เห็นกูอีก
ผมอ้อมอยู่ผมอ้อมอยู่ผมน่าจะช่วยได้
อืมไปช่วยนะ อันติไกลสกิลไกล
ไม่มีบอลโล่นะ
อุ้ย มึงมึงเดาทางกูถูกได้ไงเนี่ย
เอาพี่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 
โอเคพี่ กลับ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 
กลับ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 
เจอผมอ้าวไม่ไม่ไล่ไม่ไล่เอ้ยไล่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 
ปั่นบ้านไหนก็ได้มั้งพี่ผมว่าเดี๋ยวผมขึ้นไปปั่น
นี่ไปปั่นเลยไป
อืมเดี๋ยวผมขึ้นไป
การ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 มาตู้นี่ตู้มาเทียบได้นะกันพี่รออยู่
ได้ได้ครับได้ครับ ไปยอมโดนทีนึง
พี่ครับพี่ครับหลังพี่หน่อย
กดไม่ได้
ฉีกเลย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 ดีเลยไม่เล่นไปเล่นก็ได้ฉีกเลยวิ่งยาวเลย
ทำไมรู้สึกเหมือนหัวหมูนี้มันโดน nerf ไงไม่รู้
ปาปา Flashbang ไม่ได้ด้วย
ไม่ได้ไม่ได้ทำอะไรไม่ได้เลยขั้นสาม
ไม่ไม่ทำไมไม่ได้
เอ้าโทษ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 
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรผ่านผ่าน
นี่มามามาอยู่ตรงเนี้ย
ไม่เห็นด้วย
เออมัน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 คนละ
ไอ้ปลอม เอากูเอากู
ผมตอบไม่ได้นะ
อืม
อืม
พี่เซนมา Flashbang ไหมครับ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
เออ
ตอนนี้ไม่เอาแล้ว
นี่ไปซ้ายบนนะ
ไม่เอาละ มันจะ Docter ไงมันช่วยกันสาม
ปั๊ม ผมปั๊มไม่ใหญ่
เรามันใช้ไม่ได้ป่ะ
แสดงว่าตาหน้าเอาดิ
อืมโดนแล้วกู นี่ไงกูดาวนานสุด น่าจะล้มวะ
ตรงไหนครับ
หลงหลงหลงผมไปขวาบน
เออเอาเอามาได้เอามาได้ไอเมเทพที่ว่ากันยูเลเกียมาเลยมาเลยมาเลยพี่รออยู่
พี่พี่แป๊บหนึ่งนะผมขอเวลาสักครู่นะผมขอวิธีหาวิธีไปก่อน
ไอ้เซ็ต
ไล่พี่ออฟต่อไล่พี่ออฟต่อ
ได้ยังไงอ่ะ
ตู้ทางเข้าบ้านใหญ่อะ
ได้ใครอ่ะข้างบน
ได้ผมได้ผมได้ผม
อ้าวไม่เจออ่ะ
งั้นพี่อยู่กับเธอ ได้ยินเสียงตัวตัว
ผมอยู่ตู้ข้ามบ้านใหญ่อะที่มีประตูปิดอะเดี๋ยวผมจะ ตู้มันบ้านใหญ่เข้าแล้ว
เข้ายังเข้ายัง
เข้าแล้วเข้าแล้ว
เข้าแล้ว ฝั่งประตูปิด ฝั่งนอกนะ
ประตูปิดที่มีหน้าต่างโดดออกมาได้เดียว
นั่นแหละ
ฝั่งที่พี่อยู่
ฝั่งนอกฝั่งนอกฝั่งนอก
ได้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 เออนั่นแหละนั่งรอเลย
เนี่ยนะ
เขาหายไปแล้วล่ะอ้าว อ้าว
รู้ยัง
แต่พี่เซียนพี่ขวาบน
เออพี่เจลองไอ้เหี้ย
พี่เซียนระวังพี่ไปหาพี่แล้ว
ติดระเบิดอะติดระเบิด
ทืบเครื่องไหมน่ะ
ก็ได้ปั่นข้างบนต่อแล้วก็ได้ไป
ไม่ทืบ
ได้ได้ได้
สองคน
ออกก่อนที่คนยิวออกก่อนออกก่อนวิ่งยาวเลยวิ่งยาวเลย
ได้ได้ กันกันไปก่อนกัน
เอ๊ะตึกเครื่องเหรอ
อะไรของมึงวะเนี่ยคิวเลอร์
พี่เซียนมาตู้บ้านใหญ่ได้นะตู้ ตู้ตู้ที่ผมบอกอ่ะ
ไม่เป็นไรพี่ตู้ตรงหน้าพี่
อันตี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 โดนโดนพี่นะโดนพี่
โดนหมดเลย
อันตีแคบจังไม่โดนพี่ไม่โดน
ใช่ไหม
อ้าวไม่ไล่พี่ไม่ไล่พี่เนี่ย
ขึ้นมาข้างบนครับขึ้นมาข้างบนปะไม่
ขึ้นมาบนแล้วขึ้นมาบนแล้วขึ้นละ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 ขึ้น
ไปบ้านใหญ่ไปบ้านใหญ่
ขึ้นแล้ว
ละ
ไปบ้านใหญ่ไปบ้านไหนผม
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว เชี่ยกูล่วง อย่างนี้กูก็ต้องโดนเด็ไม่โดนหรอก บัตรขวาทิ้งเลยก็ได้นะพี่
เตียง
เราเครื่องหมุนรอ
อยู่อยู่ตู้แล้วอยู่ตู้แล้วตู้เดิมตู้เดิม
โอเคงั้นเราไป
เขาลงไปยังเจ
รออยู่
ยังยังยังไม่ลงยังไม่ลงอยู่บน ตามพี่ลงมา กัน
อ๋อฝั่งนี้แล้ว
เอาพี่เอาไปไหน
โดนปิง อยู่ฝั่งตู้มีใครอยู่ในตู้ปะ
เอาขึ้นมา
มีสองตู้เลยสองตู้เลย
มีมีมี
อู้ไงอะครับ
เอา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 ฉีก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 มาไม่เทียบได้ไหมครับ
ไปหันละ
กันพี่
ไปยาวขึ้นมาพี่แซนขึ้นมาได้ได้
สวย
มันแล้วตัว
กั้นก่อนนะกั้นก่อน
มันลาเราพี่ว่า
ทีแล้ว
ไม่เล่นดีว่ะ
แต่แล้ว
โอ้โอ้โหกูสงสารไอ้เหี้ย
ไม่เล่น ไม่เล่น
กูสงสาร killer ไอ้สัตว์
<laughs>
ใครอยู่ซ้ายอ่ะมานี่ กันเอาใครมาด้วยปะ
ใครที่ไหนอะ ไม่ได้เอาใครมา
ตรงบนอ่ะ killer
ผมผมต้องแก้หัวก่อนนะดิ
แก้ก่อนแก้เลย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 เอาเดี๋ยว
เดี๋ยวผมไว้ฝั่งข้างบนจะดักอยู่
ปั่นข้างบนรอดได้ปะอยู่ปั่นขวาทิ้ง
แต่ปั่นไปเลยปั่นได้หมดแล้วเนี่ยพี่ว่า
เดี๋ยวพี่ฮิวก่อนเดี๋ยวพี่ปั่นขวาด้วย เข้าง่ายกว่าเยอะกูเขียดกันข้างบนอ่ะไอ้เหี้ย
ขวาบนปั่นเสร็จแล้วไม่ใช่เหรอ
ยัง
เดี๋ยวผมขอเก็บ
เสร็จแล้วดิ
ทืบ
อุปกรณ์จากเครื่องนี้ก่อน
ทืบแล้วทืบอีกอยู่ไม่ใช่เหรอเสร็จแล้วเหรอ
ผมว่าเสร็จแล้ว
เออเสร็จแล้วงั้นก็ปั่นล่างเลยเนี่ย ปั่นล่างซ้าย
ปั่นไหนก็ได้แล้วใครปั่นก็ปั่น
ปั่นบนล่อไป
พี่เสียนตู้บันไดวน
เข้ามาล่างซ้ายเข้ามาล่างซ้ายเข้ามาล่างซ้าย
โดดได้นะ พี่เสียนตู้นี่ปะ
เจอกันนะ
พี่ตู้นั้นนะ
เงี้ยหมดแล้ว
โดดได้นะแต่โดดยาก
ไม้ตรงนั้นไม้จริงนะกันพับได้พับได้เลย
ครับ
อัดละ
หลอก ยัดยัด ได้ล้ม ยัด ไม่หลอกยัด มองไม่เห็นแล้วนะด้านเนี้ยยัด หลงมาหากูอีกโอ้โห
หลง
ไอ้อาหลง
สวย
เอ้ยโดนปิง
ไม่มีโนวันว่ะ
ไม่มีโนวันหรอก
ผมเทให้ผมเทให้ผมเฟสแรก
เกิดจะตาย
เอออันติวะอันติวะอันติวะเบสเมนต์จะไหนวะ
ใหญ่บ้างสาวะ
โอเคบ้านใหญ่ได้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 พี่ได้ได้
ขอบบนเก้าเก้า แต่พร้อมนะจะมาสู้ก่อนก็ได้นะ
เอาเอาเอาพับพับมายังพับมาพับมาไม่ไม่ได้ยัง
ยังพี่ยังครับ
เออเอา
กำลังครับพี่กำลังครับ
พับเลยพับเลยพับเลยพับพับเลยพับเลยพับเลย
พับไม่ได้วะพับไม่ได้พี่พับไม่ได้
ไม่ลง
ไอ้เหี้ยกูรอดได้ไง
วิ่งตรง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 ตรงเลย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 
ได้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 
ไม่ทันว่ะมันบล็อกบล็อกคนเดียวไม่ได้ว่ะ
งั้นผม
อยู่ไหนอ่ะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ได้ไหม
โดนโดนโดนมาไปวิ่งตรงวิ่งตรงวิ่งตรงเออ
ได้พี่
ไปยาวยาวเลย
เออ
ตู้ตู้เอลทีตู้เอลทีตู้เอลที
ยาวเลยตรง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 เลย
ได้ได้ได้ครับ
นี่ก็เดี๋ยวตู้
เฮ้ย
ตรงเลยตรงเลยตรงเลย
ต้องการทีมงานต้องการทีมงานต้องการทีมงาน
อย่าตายนะกันนะ
ไม่มีใครบอก
เปิดเลยนะถึงไหม
เปิดได้
เปิดเปิดเลยพี่เปิดเลยพี่ แต่ฮัทไม่ไม่มีเลย
เอาทำไมกันกันไม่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 ประมาณกัน
ขาดได้ครับผมพับไม่ได้ผมพับไม่ได้ผมพับไม่ได้
โอ้ยเชี่ยลงว่ะ
เออได้
เจเราดึงได้ไหม
เนี่ย
ได้ได้ได้
เนี่ย เนี่ยเราดึงเนี่ย
เออ เออเรามีแบบวอลโล่
มันหนักแขวนนะมัน
ลองก็พอนะ
มันหนักแขวนหน้าประตูแหละ
อืม ไม่น่าแขวนไกล
แขวนแขวนหน้าบ้านใหญ่อะ
ได้ได้ได้ดึงได้ดึงได้ดึงได้
นี่ไม่รู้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  เกือบหลุดเกือบหลุด
มันเกือบหลุด
หาอันติอันติอันติ
เฝ้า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 
ไม่รู้ไม่โดนตีเข้าตู้แล้ว
เออ
มีฮารังใช่ไหม
มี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 
มีมีมี
มีครับ
เข้าไง
โอ้โหโอ้ยเจ็บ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 
เจเจเจต้องเข้าแล้วนะเจเดี๋ยวอาตีมันดีเดี๋ยว
เจไม่ตายยากเจ
ไปออกเลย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 
สวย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 
ไม่วัยรุ่น
คิดว่ามีโดดตู้คนเดียวเหรอ
อะไรวัยรุ่น
หลงทางใครไปทางใครไป
แล้วมันมันเอียงไปทางนั้นวะน่ะ
แทงหลังให้โดน
คอยดูนักแทงหลัง
เดียวแม่
มันมันย้อนก่อน
มันย้อนสอนอ่ะมันย้อนสอน
เอาอ่ะ หลัง
เป็นไงแทงหลัง เออ
ตั้งหลังกูขึ้นฟ้าเลย
แทงยังไงให้
โอ้ปวดหัวเลยเลย
ของก็แรงของก็แรง
ไอ้เหี้ย
แบงค์หกวะ
อืม เฮ้ยอะไรวะน่ะ
กูว่า F